ยูโร มุกดา แมท ไมกี้ ฟิล์ม มิน ปักธงชัย เปิดศึกละครหลังข่าว ละครเย็นฟาดกันแบบดุเดือดกันไปแล้ว มีหรือละครหลังข่าวจะยอมน้อยหน้า และวันนี้ทางดาราเดลี่เปิดผลงานช่วง prime time ล็อตวันจันทร์อังคาร ที่ต้องบอกว่าสูสี เรื่องโน้นก็น่าดู เรื่องนี้พระนางก็โดนใจ เริ่มจากไปขึ้นรถไฟฟ้าที่หมอชิตกันก่อน การพบกันของพระนางสุดฮอต ยูโรยศวรรษและมุกมุกดา ที่มาประกบคู่กันครั้งแรก พร้อมสร้างความฟิน บวกดราม่าเต็มอัตรา คุ้มค่าแห่งการรอคอยแน่นอน ไปต่อที่ฝั่งอโศกกันบ้างกับทางช่องวัน 31 เกมรักปาฏิหาริย์การพบกันของหนุ่มหล่อสาวสวย ฟิล์มธนภัทรและมินพิชยา ห้ามกระพริบตาในฝีมือ การห้ามหันทางอารมณ์ที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ ปิดท้ายวิก3พระราม4หวานรักต้องห้าม ผลงานรสแซบที่มีโครงเรื่องมาจากละครดัง บัวปริ่มน้ำ พิสูจน์เคมีใหม่พระนางต่างวัยของแมทพิรณี และไมกี้ปณิธาน ผลงานชิ้นโบแดงอีกเรื่องของแอนทองประสม แล้วคุณล่ะคะชอบเรื่องไหน คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ